เวียดนามต้องการพัฒนาเส้นทางรถไฟที่เชื่อมจีนและเวียดนามให้ดียิ่งขึ้น เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่าง 2 ประเทศ แม้ว่าเวียดนามจะมีเส้นทางรถไฟที่เชื่อมต่อจีน แต่เส้นทางรถไฟสายนี้ยังมีข้อจำกัด ทั้งเรื่องของความสามารถในการบรรทุก และยังต้องมีการถ่ายโอนสินค้าตรงชายแดน ทำให้ทั้งจีนและเวียดนามร่วมกันพัฒนาการขนส่งทางรถไฟให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีการเปิดเส้นทางรถไฟขนส่งสินค้า ระหว่างเมืองฉือเจียจวง มณฑลเหอเป่ยทางตอนเหนือของจีนและกรุงฮานอยเมือง
This train helps businesses. Currently, the time for the freight train to run from Shijiazhuang to Yanbian or Yanbian to
หลวงของเวียดนาม เส้นทางรถไฟ สายนี้ ช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางลงครึ่งหนึ่ง
compared to shipping by sea, better opportunities to trade goods.
รองผู้อำนวยการทั่วไปของ Ratraco ผู้ให้ บริการขนส่งสินค้าของเวียดนามกล่าวว่า
The reason is that Hebei is a province.
รถไฟสายนี้ช่วยให้การขนส่งระหว่าง 2 ประเทศสะดวกยิ่งขึ้น โดยใช้เวลาขนส่งสินค้าจากฉือเจียจวงของเหอเป่ยไปยังเย็นเวียนของเวียดนาม 6 วัน ขณะที่การขนส่งทาง
The trade relationship has been true this summer.
ทะเลต้องใช้เวลา 13-14 วัน
There has been a new freight train has launched
ที่ สถานีเย็น เวียนของฮานอย ผลไม้สดและอาหารต่างๆกำลังถูกส่งไปยัง
to freight in partnership between Hanoi and Shijiazhuang in northern China.
ประเทศจีน ขณะที่เหล็กและวัตถุดิบสำหรับภาคสิ่งทอและการผลิต
However, it cannot carry as much as
ก็ถูกส่งมาที่เวียดนาม
due to
มาโก ฟอสเตอร์หัวหน้าที่ปรึกษาของ Dezan Shira and Associates ประจำ
not enough trading routes. Laos, for example, has
อาเซียนกล่าวว่า
profited much more with a high-speed rail connection.
จีนและเวียดนามมีความสัมพันธ์ทางการค้าที่แข็งแกร่ง แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องเส้นทางการค้า จีนและเวียดนามจึงควรร่วมกันพัฒนาเส้นทางการขนส่งทางรถไฟ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน